แม่ของเขาได้อุ้มร่างที่ขาวซีดและอ่อนระรวย ราวกับเป็นผ้าขี้ริ้วของลูกชาย ไปหาเพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ที่อาศัยอยู่ชั้นล่าง เพื่อขอความช่วยเหลือให้โทรศัพท์แจ้งเหตุร้าย เรื่องของลูกชายเธอต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาเฉพาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กและเยาวชน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก้าอี้มุมห้องค่ะ และวันนี้เราก็กลับมาพบกันในจัดมาเล่า อี พี ที่ สามสิบสอง ดื้อนักจับขังมันซะเลย โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะคะ ในชุมชนเจอร์มานิกอิเวอร์คิวของเมืองโม จังหวัดเซเนมาน ประเทศฝรั่งเศส คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด ณ อพาร์ตเมนต์ของครอบครัวหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พบร่างอันไร้วิญญาณของหนูน้อยบาสเตียน ชอมเปอร์นิส วัยสามขวบ หลังจากที่แม่ของเขา ชาลีน คอตเต้ วัย ยี่สิบเก้า ปี ได้อุ้มร่างที่ขาวซีดและอ่อนระรวย ราวกับเป็นผ้าขี้ริ้วของลูกชาย ไปหาอลิส เพื่อนร่วมอพาร์ตเมนต์ที่อาศัยอยู่ชั้นล่าง เพื่อขอความช่วยเหลือให้เธอโทรศัพท์แจ้งเหตุร้ายต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่าทีของชาลีนดูตื่นตกใจอยู่ไม่น้อย ทั้งที่ความจริงแล้วอลิสย่อมเป็นคนที่ต้องตกใจกับสภาพของเด็กน้อย ในอ้อมแขนผู้เป็นมารดาอย่างชาลีนมากที่สุด เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นกับหนูน้อยกันแน่ สภาพร่างของเขาถึงได้เสียหายอย่างน่าสยดสยองขนาดนี้ แขนขาอ่อนระรวยราวกับไร้ข้อต่อ เขาเหมือนเป็นเพียงตุ๊กตาเก่าตัวหนึ่งเท่านั้น จากการสอบปากคำเบื้องต้น คริสโตฟ ชอมเปอร์นิส วัย สามสิบเจ็ด ปี พ่อของหนูน้อยบาสเตียน ได้ชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันล้วนเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิด โดยก่อนหน้านี้ บาสเตียนที่อยู่ในวัยกำลังหัดเดิน ได้เดินอย่างไม่ระมัดระวัง จนพลาดตกบันไดหัวกระแทกอย่างแรง พอเขาพาตัวบาสเตียนมาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย เพื่อจะได้นำตัวไปทำการรักษาบาดแผลบนศีรษะ เด็กน้อยกลับจมน้ำภายในอ่างอาบน้ำ มีน้ำจำนวนมากไหลออกมาจากจมูกของเขา พออุ้มเขาขึ้นมาได้ไม่นาน หัวใจของเขาก็ดูเหมือนว่าจะหยุดเต้นลงไปแล้ว ชาลินผู้เป็นแม่พยายามจะทำการปั๊มหัวใจลูกให้ฟื้นคืนมา แต่มันก็ไร้ผลและไม่ทันการซะแล้ว จากคำให้การนี้เอง เพียงประเมินอย่างคร่าวๆด้วยสายตาของคนปกติ ก็สามารถรู้สึกได้ถึงข้อพิรุธในคำบอกเล่าเหล่านี้ เพราะสภาพร่างกายของบาสเตียนที่ขาวซีดและอ่อนระรวยไปหมด มันดูเป็นร่างที่ต้องผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรมากกว่านั้น อุบัติเหตุเพียงเล็กน้อยแค่นี้ ไม่อาจส่งผลให้ร่างของหนูน้อย มีสภาพแบบนั้นได้อย่างแน่นอน อีกทั้งสถานการณ์ที่คริสโตฟกล่าวอ้างมานั้น ดูจะมีช่องโหว่อย่างมาก เพราะมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะไม่ติดตามเฝ้าสังเกตบาสเตียนอย่างใกล้ชิด ขณะที่หนูน้อยกำลังหัดเดิน หรือกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วอุบัติเหตุที่ผิดพลาดร้ายแรงขนาดนี้ มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร นับว่าคำให้การของคริสโตฟนั้น เป็นเพียงข้ออ้างที่เขากำลังกล่าวออกมาเพื่อปกปิดเรื่องราวที่แท้จริงเอาไว้เท่านั้น และแล้วทุกข้อสงสัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีต่อคำให้การนี้ ก็ได้รับการคลี่คลายลงโดยง่าย เมื่อมอสพี่สาวของบาสเตียนวัยห้าขวบ ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างชัดเจนว่า เธอเห็นคริสโตฟจับบาสเตียนยัดลงไปในเครื่องซักผ้า เพราะว่าน้องดื้อมากตอนอยู่ที่โรงเรียน แม้ว่าคริสโตฟจะพยายามข่มขู่ให้มอสเงียบปาก แต่มันก็สายเกินไปแล้วสำหรับความจริงที่ถูกเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาจากปากของลูกสาวพวกเขาเอง การทำโทษที่หนักหน่วงแบบนี้ นับว่าไม่ใช่เหตุการณ์ที่ปกติสำหรับใครหลายคน ทว่ามันกลับเป็นเรื่องปกติของครอบครัวนี้ เพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ร่วมกันในละแวกนั้น ได้บอกเล่าให้ฟังว่า บ่อยครั้งที่พวกเขาจะพบเห็นว่าหนูน้อยบาสเตียนนั้น ถูกทำโทษอย่างรุนแรงซ้ำไปซ้ำมา ด้วยหลากหลายวิธีการ ที่มันก็ไม่น่านำมาใช้กับเด็กน้อยตัวเล็กๆแค่นี้ อย่างเช่น การจับเด็กน้อยขังไว้ในตู้เสื้อผ้าที่ทั้งมืดและมีอากาศถ่ายเทน้อยเป็นเวลานานๆ เสียงร้องไห้จ้าของเด็กน้อยนั้น ดูจะสะเทือนต่อพวกเขาน้อยมาก ทั้งที่มันเป็นเรื่องน่ากังวลใจสำหรับคนปกติทั่วไป นอกจากนี้ยังเคยมีการพบเห็นหนูน้อยบาสเตียน ถูกห่อร่างไว้ด้วยผ้าห่มผืนบาง แล้วปล่อยให้เขานั่งอยู่นอกหน้าต่างเป็นเวลานาน นับเป็นภาพที่น่าหวาดเสียว และรุนแรงเกินกว่าเหตุเป็นอย่างมาก ด้วยลักษณะความเป็นอยู่ที่ดูจะคุ้นชินกับความรุนแรงแบบนี้ มันทำให้ครอบครัวนี้ได้รับการติดต่อเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์จากนักสังคมสงเคราะห์มาตั้งแต่ปี สองพันหก แล้ว นี่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้หลักฐานชิ้นสำคัญซึ่งบ่งชี้ว่าคริสโตฟโกหกต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะก่อนหน้าคืนที่จะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับหนูน้อย คริสโตฟได้ทำการส่งข้อความไปหาเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ว่า ผมจะโยนเขาลงมาจากชั้นสอง ต่อให้ต้องติดคุก สิบห้า ปีก็ตาม เป็นที่น่าเสียใจเมื่อข้อความนี้ถูกค้นพบหลังจากที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นมาแล้ว เพราะในช่วงที่คริสโตฟส่งข้อความไปนั้น มันตรงกับช่วงที่นักสังคมสงเคราะห์ผู้ที่ได้รับข้อความทางโทรศัพท์นั้นล้มป่วย เขาลาหยุดไปหลายวันกว่าจะกลับเข้ามาทำงานในออฟฟิศ แล้วได้พบกับข้อความที่ส่งเข้ามาค้างไว้ในโทรศัพท์ จากข้อความตรงนี้เอง มันยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ข้อสันนิษฐานที่ว่า คริสโตฟได้เป็นคนทำการลงมือสังหารหนูน้อยบาสเตียนด้วยความตั้งใจจริง หนูน้อยบาสเตียนทำอะไรผิด เขาถึงต้องปลิดชีพหนูน้อยลง มันอาจเป็นเพราะว่าบาสเตียนไม่ได้เป็นที่ต้องการของคริสโตฟมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นได้ แม่ของคริสโตฟผู้เป็นย่าของบาสเตียนเล่าให้ฟังว่า ลูกชายของเธอนั้นเป็นคนที่ติดสุรามากๆ และในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี สองพันแปด ซึ่งเป็นวันเกิดของหนูน้อยบาสเตียน เธอได้บอกกับคริสโตฟว่าบาสเตียนคลอดออกมาแล้ว ทว่าคริสโตฟกลับไม่สนใจและออกไปดื่มสุราเหมือนเช่นเคย พร้อมบอกว่าเขาไม่เคยต้องการบาสเตียนเลยสักนิด นี่คงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ชาลีน แม่ของบาสเตียนเอง พลอยรู้สึกไม่ดีกับบาสเตียน และมักจะละเลยเขาอยู่เสมอ แม้กระทั่งในเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นครั้งนี้ เธอก็ละเลยบาสเตียนจนวินาทีสุดท้ายในชีวิตของหนูน้อย วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด ชาลีน คอตเต้ ได้รับโทรศัพท์จากครูใหญ่ที่โรงเรียน ซึ่งได้แจ้งถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของบาสเตียนต่อเธอว่า เขาทั้งทำลายของเล่นของเพื่อน ฉีกสมุดหนังสือจนขาดเสียหาย และแกล้งเพื่อนร่วมชั้นอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส ถือเป็นวายร้ายภายในห้องเลยก็ว่าได้ พอชาลีนบอกเรื่องของบาสเตียนให้คริสโตฟฟัง นั่นทำให้เขารู้สึกไม่พอใจต่อการกระทำของบาสเตียนเป็นอย่างมาก ด้วยทั้งความรู้สึกรำคาญและความหงุดหงิดใจ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนั่นเอง คริสโตฟได้ทำการลงโทษบาสเตียนที่ทำตัวดื้อดึงและชอบเล่นพิเรนในโรงเรียน ด้วยการจับบาสเตียนมาแก้ผ้าออกจนเหลือเพียงร่างเปลือยเปล่า ก่อนจะยัดหนูน้อยเข้าไปในเครื่องซักผ้า ซึ่งตั้งระบบปั่นหมาดเอาไว้ โดยระบบจะทำงานราว สามสิบ นาที หรือจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียว ระหว่างที่เครื่องซักผ้าทำงานปั่นร่างของหนูน้อยบาสเตียนไปเรื่อยๆนั่นเอง คริสโตฟได้เล่นเกมคอมพิวเตอร์ไปอย่างใจจดใจจ่อ ส่วนชาลีนผู้เป็นแม่นั้นกำลังเล่นเกมไขปริศนาอยู่กับมอสลูกสาวคนโต โดยไม่ได้สนใจใคร่รู้เลยว่า บทลงโทษที่คริสโตฟกระทำต่อบาสเตียนในครั้งนี้ มันจะทำให้พวกเขาหมดปัญหาใดๆเกี่ยวกับบาสเตียนไปตลอดกาลจริงๆ สมดังคำที่คริสโตฟได้เอ่ยออกมาเมื่อเครื่องซักผ้าเริ่มเดินเครื่องทำงานว่า อย่างน้อย บาสเตียนจะไม่มีทางกวนใจเราอีกต่อไป ในช่วงเวลา ห้าถึงสิบ นาทีแรกที่เครื่องซักผ้าเริ่มทำงาน เสียงกรีดร้องไห้จ้าของหนูน้อยยังดังแข่งกับเสียงเครื่องซักผ้า จนเพื่อนบ้านในละแวกนั้นเริ่มเอะใจว่าอาจเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับหนูน้อยของครอบครัวนี้อีกก็เป็นได้ แต่พวกเขาก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่า หลังจากช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรกผ่านไปแล้ว เสียงของหนูน้อยจะเงียบหายไป พร้อมชีวิตที่จบสิ้นลง ผลจากการชันสูตรบอกได้ชัดเจนถึงสาเหตุการเสียชีวิตของหนูน้อย โดยสาเหตุหลักสำคัญของการเสียชีวิตนั้น คือการที่ศีรษะของหนูน้อยได้ไปกระแทกเข้ากับเครื่องซักผ้าอย่างแรงซ้ำไปซ้ำมา ขณะที่เครื่องมันเริ่มทำการปั่น หมายความว่าแท้ที่จริงแล้ว บาสเตียนได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่น้ำยังไหลเข้าไม่เต็มเครื่องซักผ้านั่นเอง ดังนั้นจึงไม่ถือว่าเขาจมน้ำเสียชีวิตแต่อย่างใด ทว่าเป็นการถูกกระแทกจนศีรษะแตกร้าวแล้วเสียชีวิตต่างหาก ความทรมานนั้นแทบไม่ต่างจากการถูกทุบตี หนำซ้ำเมื่อน้ำไหลเข้าเต็มบริเวณถังซักผ้าแล้ว น้ำที่อุ่นร้อนก็ได้ทำให้ร่างของหนูน้อยอ่อนยวบลง ข้อต่อหลุดหลวมออก เมื่อนำร่างของเขาออกมาจากเครื่องซักผ้าแล้ว มันแทบไม่ต่างอะไรจากตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งก็เท่านั้น การพิจารณาคดีดำเนินไปอย่างเข้มข้น คริสโตฟได้กล่าวว่าเหตุทั้งหมดเป็นความผิดของเขาเอง แม่อย่างชาลีนที่รักลูกของเธอมาก ไม่ได้มีความผิดอะไรเลย ทว่าศาลกลับมองต่างจากนั้น เพราะการเพิกเฉยของชาลีนที่มีต่อลูกอย่างบาสเตียน มันนับเป็นความผิดฐานร่วมกันสังหารด้วยเช่นเดียวกัน ชาลีนที่เอาแต่นั่งก้มหน้าด้วยท่าทางเฉยชา เธอปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ฆ่าลูก เธอไม่ได้ทำร้ายเขาเลย เธอพยายามจะช่วยเขาด้วยซ้ำ แต่มันก็สายเกินไปแล้ว เพราะในตอนที่เธอรู้เรื่อง ร่างของบาสเตียนก็ได้อยู่ในเครื่องซักผ้าแล้ว และเมื่อเธอพยายามจะหยุดคริสโตฟ เขากลับผลักเธอจนล้ม เธอกลัวเขามากจนไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว นอกจากเชื่อฟังคำของคริสโตฟ นั่นทำให้เธอเอาแต่นั่งดูเครื่องซักผ้าทำงานต่อไป เธอไม่มีสติมากพอจะออกไปตามใครสักคนมาช่วย หรือรีบโทรแจ้งเหตุร้ายนี้ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด ศาลมองว่านี่คือการกระทำที่เข้าข่ายมีส่วนร่วมในการสังหารอย่างเห็นได้ชัดเจน อีกทั้งจากท่าทีข่มขู่มอดของคริสโตฟ ในตอนที่เด็กสาวได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถึงเรื่องที่เขาจับหนูน้อยบาสเตียน ยัดใส่ลงในถังซักผ้า ทำให้ศาลมองว่าการที่ชาลีนเอาแต่พามอดเล่นเกมไขปริศนาในตอนที่เครื่องซักผ้าเริ่มทำงาน นั่นเป็นการพยายามเบนความสนใจของเด็กน้อย ที่ซื่อสัตย์ในการพูดให้ไม่รับรู้เรื่องราวร้ายแรงที่กำลังเกิดขึ้น ทว่ามอดก็ไม่ได้เงียบปากต่อสิ่งที่เธอเห็น แม้ว่าเธอจะยังไม่เข้าใจก็ตามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นร้ายแรงอย่างมาก และมันทำให้เธอไม่อาจได้พบเจอหน้าน้องชายของเธออีกไปชั่วชีวิต เมื่อมอสเอ่ยปากบอกความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอออกมาแล้ว คำให้การใดๆจากปากของคริสโตฟและชาลีน ล้วนเป็นดั่งคำกล่าวอ้างที่ศาลต้องพิจารณาและตรวจสอบอย่างรอบคอบที่สุด เพื่อให้ได้มาซึ่งบทลงโทษที่สมควรต่อความเสียหายที่เกิดขึ้น หลังการประเมินสภาพจิตของชาลีนโดยจิตแพทย์ พบว่าเธออาจตกอยู่ในอาการสต็อกโฮล์มซินโดรม หรือก็คืออาการตกหลุมรักคนร้าย เพราะเหตุนี้ เธอจึงยังคงอยู่ร่วมกับคริสโตฟมาได้อย่างยาวนาน แม้ว่าคริสโตฟจะติดสุราอย่างหนัก และมักใช้ความรุนแรงต่อคนในครอบครัวเสมอมา ส่วนคริสโตฟนั้นเขาได้กล่าวอ้างว่าตนเองมีอาการป่วย ทั้งเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง อีกทั้งเขายังต้องเผชิญอยู่กับเนื้องอกในสมองอย่างเมนิงจิโอมา ซึ่งสร้างความทรมานให้เขามานานหลายปี และเนื้องอกนี้เองที่ส่งผลทำให้เขาไม่สามารถจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาของการสังหารได้อย่างชัดเจน อีกทั้งมันยังทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่รุนแรงอย่างไม่อาจควบคุมได้อยู่บ่อยครั้งด้วย กล่าวคือคริสโตฟกำลังบอกว่าเหตุที่ตนเองมักใช้ความรุนแรงบ่อยๆนั้น ส่วนหนึ่งมันเป็นผลมาจากการป่วยทางร่างกายของเขาด้วยนั่นเอง ท้ายที่สุดแล้วในปี สองพันสิบห้า ศาลได้ตัดสินโทษจำคุก สิบสอง ปี ด้วยข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมผู้เยาว์แก่ชาลีนคอตเต้ ผู้เป็นแม่ของหนูน้อยบาสเตียน ส่วนคริสโตฟ ชอมเปเนส ผู้เป็นพ่อ ได้รับโทษจำคุก สามสิบ ปี ในข้อหาฆาตกรรมผู้เยาว์ อีกทั้งศาลยังได้แจ้งข้อหาไม่ป้องกันอาชญากรรม และไม่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือบุคคลที่ตกอยู่ในอันตราย ต่อหน่วยงานบริการทางสังคมอีกด้วย หลังการพิจารณาโทษผ่านไป ลูกๆของชาลีนตกไปอยู่ในความดูแลของญาติ ส่วนครูใหญ่ที่เป็นคนแจ้งเรื่องพฤติกรรมของบาสเตียนต่อชาลีนนั้น เธอถึงกับต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิต เนื่องจากความรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุให้คริสโตฟลงมือกระทำการรุนแรงต่อบาสเตียน เธอกล่าวออกมาทั้งน้ำตาว่า หากในวันนั้น เธอไม่แจ้งเรื่องพฤติกรรมดื้อดึงของบาสเตียนต่อชาลีนก็คงดี หากเธอไม่แจ้งออกไป บาสเตียนอาจยังคงมีชีวิตรอดอยู่ก็เป็นได้ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่า การที่เราทำเป็นเฉยทั้งที่มีโอกาสช่วยยับยั้งเหตุฆาตกรรมนั้น ก็นับเป็นการสมรู้ร่วมคิดด้วยเช่นกัน การกล่าวอ้างว่าตัวเองไม่ได้ทำยังไม่เพียงพอให้รอดพ้นความผิดไปได้ เมื่อเห็นได้ชัดแล้วว่า มันมีเจตนาปกป้องตัวเองจากความผิดที่ตั้งใจเมินเฉยเคลือบแฝงอยู่ อีกทั้งการรู้ตัวว่าตัวเองป่วย แต่ไม่ทำการรักษาอย่างจริงจัง ก็ไม่ใช่จุดที่จะสามารถนำมากำจัดความผิดของตัวเอง ให้หายไปอย่างหมดจดได้ ทว่าสิ่งที่น่าตกใจคือ ความผิดจากการไม่คาดคิดให้รอบคอบ ครูใหญ่ที่รายงานถึงพฤติกรรมของบาสเตียนไปตามหน้าที่อันสมควรเอง ก็ไม่คาดฝันหรอกว่าคำพูดของตัวเองในวันนั้น จะส่งผลให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นมาได้ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็สะเทือนใจเธอไม่น้อย บริการทางสังคมที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ของครอบครัวนี้เอง เพียงไม่ทันได้เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดชั่วครู่หนึ่ง หายนะก็เดินเข้ามาเคาะประตูอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยซะแล้ว นับเป็นความผิดพลาดที่ไม่คาดฝัน และพวกเขาเองก็ไม่อาจควบคุมมันได้ไหวจริงๆ แต่อย่างไรความผิดก็คือความผิด นั่นจึงทำให้ทั้งครูใหญ่และบริการทางสังคม ได้รับความเสียหายอย่างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยเช่นกัน โดยความเห็นส่วนตัวของแอดแล้ว เรื่องราวของหนูน้อยบาสเตียนนั้น สอนให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ความรุนแรงแม้เพียงเล็กน้อย ซึ่งอยู่ใกล้ตัวมาก จนเราเผลอมองข้ามมันไปได้นั้น เพียงชั่วพริบตา มันก็อาจกลายเป็นหายนะรุนแรง ที่ไร้หนทางแก้ไขก็เป็นได้ ท้ายที่สุดนี้หากคลิปวิดีโอมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ